ตั้งใจนะครับทุกคน คลื่นเสียง มันคืออะไร เสียงอยู่สาย <laughs> ผมก็กล้าเล่นเนาะ ฟิล ร้องให้ฟังหน่อยครับ เวอร์ชั่นพี่ไหมไทย <laughs> เบื้องต้นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเกี่ยวกับธรรมชาติของเสียงนะครับ สิ่งที่พวกคุณต้องรู้เลยก็คือเสียงนะครับ มันเป็นลักษณะของคลื่นแบบไหน กอไก่ คลื่นตามยาว ขอไข่คลื่นตามแฟน ขอควายคลื่นตามขวาง เองจะตามอะไร หรือจะตามผม โอ้โห ตามใจเธอ เอา F ไปเลยฟิล ลักษณะของเสียงนะครับ มันก็คือคลื่น ที่มีการเคลื่อนที่เป็นแบบคลื่นตามยาวนะครับทุกคน ทีนี้ อาจารย์พูดอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีไมค์หรือไม่มีลำโพง ทำไมเจษฎาได้ยินเสียงผม เพราะอะไร ถูกต้อง มีตัวกลาง อะไรคือตัวกลางครับ อากาศนะครับ บอดี้สแลม ไม่ต้องแปลกใจ ผมมีพี่ตูนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพื่อนถูกต้องนะครับ ก็คือ การที่เราได้ยินเสียงกันเนี่ย เวลาพวกเองกระซิบใส่กันเนี่ย ต่อให้ ไม่ได้เอาปากไปชิดกับหูอย่างเงี้ยครับ เราได้ยินเพราะว่าเรามีอากาศเป็นตัวกลางเนาะ เวลาเราพูดไป มันก็จะเกิดการสั่นของอากาศ สั่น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  เป็นลักษณะคลื่นตามยาววิ่งเข้าไปในรูหูของเราเนาะ ทีนี้หลายคนนะครับ ชอบฟังเพลง ทำเครื่องเสียงอะไรเป็นอยู่แล้วแหละ เราวิศวะไฟฟ้าเผลอๆต่อเครื่องเสียงรถเองได้แล้ว ทีนี้ สิ่งที่พวกเราน่าจะรู้ดีกันเลยนะครับ เสียงดังเสียงเบาเวลาเราหรี่เสียงลดเสียงเนี่ย ถ้าภาษาแบบฟิสิกส์เรายากๆเนี่ย มันคือการปรับอะไร ปรับอะไรครับ กอไก่ แอมแปร์ ขอไข่ แอมแป้ ขอควาย แอมปลิจูด แอมแป้ ดีมากฟิล มันคือการปรับแอมปลิจูดของคลื่น โอเคไหม การที่แอมปลิจูดของคลื่นก็คือตรงไหน มันก็คือส่วนความสูงใช่ไหมครับ เราเรียกแอมปลิจูดของคลื่นเนาะ เนี่ยความสูงของ คลื่นนะครับ โอเคไหม ยิ่งความสูงมันเยอะ แอมปลิจูดเยอะ เสียงก็จะดัง เอ๊ะ แล้วทีนี้ เสียงทุ้มกับเสียงออกแหลมๆตีบๆเนี่ย เราจะปรับอะไรมัน ฮะเราปรับอะไรความอะไร ความถี่นะครับ เสียงเบสแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ กับเสียงแบบแหลมๆจี๊ดอย่างเงี้ย มันคือการปรับความถี่เนาะทีนี้ช่วงความถี่นะครับที่หูของพวกเราเนี่ยเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมหูของพวกเราจะได้ยินเนาะมันจะอยู่ในช่วง 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับอันนี้ก็คือพื้นฐานให้เข้าใจไปเนาะ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งผลกับอัตราเร็วของคลื่นเสียง อย่างแรกอาจารย์ขอย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับว่า ไอ้อัตราเร็วของคลื่นเสียงเนี่ยมันสามารถหาโดยใช้สมการสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือ v เท่ากับ f คูณกับ lambda เนาะ v ก็คืออัตราเร็วของคลื่นนะครับส่วนอะไร f ก็คืออะไร เกรดฟิสิกส์ผมโอ้ยไม่ใช่คืออะไรครับคือความถี่นะครับนี่คือ f lambda ก็คือความยาวคลื่นเนาะ นี้ให้เข้าใจกันก่อนเพราะเราผ่านมาตั้งแต่ในบทคลื่นกลกันมาแล้วเนาะว่าอัตราเร็วของคลื่นมันหายังไงนะครับ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งผลต่ออัตราเร็วของคลื่นเสียง อย่างแรกนะครับก็คือ ตัวกลาง เฮ้ยถ้าตัวกลางเนี่ย เรารู้อยู่แล้วเนาะสถานะ ของสสารพวกนี้ มันชัดเจนกว่าสถานะที่เองคุยอยู่นะฟิว ดูนะครับ สถานะของสสารของแข็งของเหลวแก๊ส อัตราเร็วของคลื่นเสียงนะครับถ้ามันอยู่ใน ของแข็งที่ของแข็งเป็นตัวกลางเนาะอย่างเราเคาะส้อมเคาะอะไรอย่างเงี้ย อัตราเร็วของคลื่นเสียงเนี่ยมันจะวิ่งไปได้เร็วกว่าเมื่อเทียบกับของเหลว แล้วก็แก๊ส เช่นเดียวกันอาจารย์ถามกลับหน่อยได้ไหมทีนี้ ของแข็งของเหลวแก๊ส อะไรมันมีกับความหนาแน่นเยอะกว่ากัน ของแข็งนะครับรองมาก็ของเหลวแล้วก็น้อยสุดก็คือแก๊สเนาะ ความหนาแน่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่ออัตราเร็วของคลื่นเสียงโอเคไหม ทีนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คืออุณหภูมิ ก็อย่างที่เราเห็นในสมการนี้เนาะ VT มันก็คืออัตราเร็วของคลื่นเสียงที่ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับมันเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ที่เราใช้เป็น331นะครับบวกกับ 0.6 คูณกับ T T ตัวนี้ก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่เป็นหน่วยอะไรครับ องศาเซลเซียสนะครับ โอเคเนาะแต่ส่วนใหญ่เราเรียนเรื่องเสียงเนี่ยลักษณะโจทย์ที่เขาจะให้มาเขาไม่ได้บอกมาเป็นองศาเซลเซียส ธรรมดานะ มันจะง่ายไปชีวิตมันจะไม่มีอะไรท้าทายส่วนใหญ่เขาใช้ออกมาเป็นหน่วยที่เรียกว่าเคลวินนะครับ เคลวินลักษณะเราจะเขียนเป็นตัว K เนาะเคลวิน อันนี้ก็คือหน่วยของอุณหภูมิอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือคุณต้องแปลงหน่วยให้เป็นจากเคลวินเปลี่ยนให้มาเป็น องศาเซลเซียสคุณทำยังไง นี่ครับสมการ ทีนี้สมมติ 100 เคลวินคุณก็เอา 100 เข้ามาแทนตรงตัว TK เนาะ เราก็จะได้ อุณหภูมิที่เป็นหน่วยองศาเซลเซียสออกมา เดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วกันเนาะ สมมุติตัวอย่างนะครับอาจารย์ให้คุณเนี่ยหาความยาวคลื่นเสียงนะครับจากการเคาะส้อมเสียงนะครับ ซึ่งเคาะส้อมเสียงปั๊บมีความถี่เท่ากับ300 เฮิรตซ์ที่อุณหภูมิ เท่าไหร่ 228.15 เคลวินนะครับ ทีนี้คุณจะหายังไงความยาวคลื่นสิ่งที่คุณรู้เลยก็คือสมการแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องคลื่นกลหรือว่าคลื่นเสียงเนาะ มันก็คือ v เท่ากับ f คูณกับแลมดา สิ่งที่เรารู้จากโจทย์เรารู้อะไรครับเรารู้ f ครับ แลมดาคือสิ่งที่เขาอยากหา ส่วน v อัตราเร็วของคลื่นเสียงเราไม่รู้เราจะหายังไงถ้าเขาให้อุณหภูมิมา เราก็ต้องมาใช้ สมการในกรอบสีเขียวๆนี้ครับเพื่อที่จะหาอัตราเร็วของคลื่นเสียงให้ได้ก่อนเนาะ แต่อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมว่าตัว t ตรงนี้เนี่ย มันคือหน่วยที่เป็นองศาเซลเซียสเนาะ โจทย์เขาให้ลักษณะที่เป็นหน่วยอะไรครับเคลวินมาเพราะฉะนั้นคุณต้องแปลงหน่วยก่อน เอาตัวเลขเคลวินตรงนี้ เอามาแทนในนี้ บวกลบออกมาคุณจะได้ออกมาแล้ว 15 องศาเซลเซียส เอา 15 มาแทนในตัว t นะครับเราก็จะได้เป็นลักษณะสมการอย่างนี้เนาะ สุดท้ายกดเครื่องคิดเลขออกมาคุณจะได้อัตราเร็วของคลื่นเสียงนะครับเท่ากับ340 เมตรต่อวินาที โอเคไหม ทีนี้พอเรารู้ v เรารู้ v แล้วนะ v เรารู้แล้ว ย้ายข้าง หาตัวแลมดานะครับหรือความยาวคลื่นนะครับผม มันก็จะได้เป็นแลมดาเท่ากับ v ส่วนด้วย f v คือเท่าไหร่340 f คือเท่าไหร่โจทย์ให้มา300ได้ตัวเลขอะไรก็ตอบออกมาหน่วยเป็นเมตรนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการทำโจทย์เนาะ ซึ่งมันก็ง่ายมากๆนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองในเชิง ชีววิทยาซึ่งอาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบวิชานี้เท่าไหร่นะครับ ถ้ามองในเชิงชีวะการที่เราได้ยินคลื่นเสียงเนาะถ้าเรามาแง้มดูในรูหูเราเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของคลื่นเสียงที่มันเข้ามา ฟึบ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 ไอ้ที่เห็นเป็นลูกคลื่นอย่างนี้สูงๆนี้เราเรียกว่าลักษณะของแอมพลิจูดของมันเข้ามาอย่างนี้ พอเข้ามาที่บริเวณใบหูเนาะเราจะแบ่งโซนหูนะครับออกเป็นอยู่3หู3ส่วนขอโทษส่วนแรกเรียกว่าส่วนนอก อันนี้ก็คือส่วนนอก อันนี้ส่วนกลาง อันนี้ส่วนในโอเคไหม นอกกลางใน ทีนี้ลักษณะของคลื่นเสียงนะครับมันวิ่งเข้ามากระทบกับขี้หูเราปั๊บวิ่งเข้ามาหานี้ แก้วหู แก้วหูเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการสั่นครับพอสั่นปั๊บสั่นดืดๆๆมันก็จะส่ง ลักษณะ กระแสผ่านเข้ามาที่บริเวณหูชั้นกลาง มาที่ส่วนที่เป็นลักษณะ เขาเรียกว่า อวัยวะรูปหอยโข่งนะครับมันจะเป็นเหมือนหอยโข่งเลยตรงนี้ หลังจากนั้น อวัยวะรูปหอยโข่งที่อยู่ในหูชั้นในเนี่ย มันจะแปลงเป็นสัญญาณประสาท ไปหาเส้นประสาทเรา ถ้าเชิงลึกเราไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ